สวัสดี
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ค่ายดิออดิออสองพันสิบสามค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ค่ายครอบครัวดิออ สามครับ
Through you, I can do anything. I can do all things. 'Cause it's you who gives me strength. Nothing is impossible. Through you, blind eyes are open. Strongholds are broken. I am living by faith.
อร่อยไหมครับ
Nothing is impossible. Yeah. Nothing is impossible. Oh, not gonna live by
ต้องการการรักษาโรค เพื่อเขาจะสามารถที่อยู่ในสภาวะที่ปกติที่เขาสามารถที่จะมีลูกได้นะครับ นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นในภาพไหมครับพี่น้องครับ เห็นไหมครับพี่น้องครับ
Deep down I know that you're here with me.
พี่น้องครับ
I know that you can do anything. Through you, I can do anything. I can do all things. 'Cause it's you who gives me strength. Nothing is impossible. Through you,
โอ้ย
Nothing is impossible. Oh, nothing is impossible. Oh, I'm not gonna live by what I see.
โคตรผมชอบครับ
No, I'm not gonna live by what I feel. Yeah, deep down I know that you're here with me. And I know that you can do anything. Through you, I can do anything. I can do all things. 'Cause it's you
ครับเป็นหนังสือที่มีพลังสามารถจะเปลี่ยนแปลงเราได้ไหมครับ พระคัมภีร์จึงเป็นลงที่สามารถจะจัดการให้สิ่งต่างเกิดขึ้นเมื่อพระเจ้าทรงตรัส
Strongholds are broken. I am living by faith. Nothing is impossible.
เลย
Oh, nothing is impossible.
นอนนอนเอา หลกขึ้นมาขึ้นมา นอนนอนสิลูกนอนเบนนอน
I believe, I believe.
เออ
Oh, I believe, I believe in you.
มากเก่ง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 มากนี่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 ของจริงเลย
I believe, I believe. Yeah. I believe, I believe in you.
I believe, I believe, I believe, I
ไปไหนกันไปไหนกัน
แกแกแกสุดยอดสุดยอดที่ออก Through you, I can do anything. I can do all things. 'Cause it's you who gives me strength. Nothing is impossible. Through you, blind eyes are open. Strongholds are broken. I'm living by faith. Nothing is impossible. I believe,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  I believe in you. I believe, I believe, I believe you. I can do anything. I can do all things. 'Cause it's you who gives me strength. Nothing is impossible. Through you, blind eyes are open. Strongholds are broken. I'm living by faith.
โอเคพูดดิ ต้องเชิญ
เราก็กินสบาย กิน
เอาพี่พี่ครับพี่พี่เชิญนะครับ ที่ไป
ดีแล้ว คิดฮอดบ้านหลายหลาย บางเทื่อก็คิดฮอดบ้านก็นั่งไห้นั่งร้องไห้คนเดียว
ผมยอมรับตามตรงว่าผมประทับใจตัวคุณมาก คุณ ไม่เหมือนมนุษย์ เธอเป็นมนุษย์ที่สวยงามมาก ฉันคิดนะว่าบ้านเธอต้องอยู่บนฟ้า เพราะเธอคือ ก้อนเมฆ เลือดไม่สามารถจะสูบฉีดเข้าหัวใจฉันได้ เพราะในหัวใจฉันมีแต่คุณ แล้วก็มาอยู่นี่แล้วก็ บอกพ่อบอกแม่หรือเปล่าล่ะมาทำงานที่นี่
ไม่ได้บอกค่ะบอกแม่กับพ่อว่าเป็นสาวธนาคาร
จบอะไรมาเราอะฮะ
จบปสองค่ะ
แล้วพ่อแม่เคยเชื่อเราสาวธนาคารเหรอ
ก็ พ่อแม่บอกว่าเรียนไปก็แค่นั้นนะคะมาทำงานหาเงินหรือว่าหาผัวรวยเอาค่ะ
มันช้าได้ในจังหวะที่ควรช้า
อ๋อ
แต่ในจังหวะโจ๊ะโจ๊ะอย่างเงี้ยเธอต้องโจ๊ะตามจังหวะ
เฮียสอนได้กับเจ้า ขอให้เฮียเต้นที่นี่ที่เดียว
เอออย่าไปไปไปเข้าแถวเข้าแถวไปไปไป
สวัสดีครับ ผมชื่อปวรกิจครับ ผมอยากเต้นให้ดูครับ ต้องยก ผมผม ผมยก ก็ ผมนะ รักทุกคน
ห้าสี่สามสอง เสียงกลองร้องดังสนั่นชายจากการปกครองพระเยซูเทพนภากาศก็เป็นที่และไม่มีพระคัมภีร์แล้วก็ต้องไป หยุดก็อธิษฐานสาพระวิญญาณต้องไว้ในใจ อธิษฐานบันไดลุกขึ้นมา
เบอร์โทรนั้นเบอร์อะไรให้พี่ได้ไหมพี่จะได้โทรไม่มีแฟนรักฉันขอจำขออินสตาแกรมรูปเธอขึ้นโชว์มีเฟซบุ๊กวอทแอปแทงโกพี่ขอจะโทรเห็นหน้าทุกวันมีเฟซไทม์ส่งเมลให้ฉันและแอบแชทกันส่วนตัวสองคน จะห่วงจะรักจะคอยดูแล จะคอย take care บอกใคร ขึ้นรถลงเรือไปเหนือร่องใต้ พกติดตัวไว้ก็ตัวฉันใช่เลย
ตอนนี้นะคะ
วันใจมงคลนะฮะ ข้าขอบอก สายสบาย
หมายเลข หมายเลขศูนย์ศูนย์สี่ค่ะ น้องแอลตาลิสจากบีทีนะคะโอ้โหด้วยความแม่ไหวพริบนะคะความแม่นยำ